จะมีรากเหลือให้เราไหมนะครับผมครับ ซึ่งพวกนี้นี่ในการที่เราจะดูแลเราจะต้องรีบรีบมาดูนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คือ การเสียหายก็จะเกิดขึ้น ดูนะครับ เห็นไหมครับผมเริ่มเริ่มมีอาการแล้วนะครับ นี่ก็คืออาการที่เราจะเห็นก็คือราก ไปทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับผมครับ ที่ผมบอกว่าเราจะต้องรีบดู ถ้าหากว่าเราไม่ดูแบบนี้นี่ทุกคนก็คือบอกเลยนะครับว่าโอกาสรอด ถ้าหากว่าเราไม่รีบมาแก้ไข ไปเลยนะครับผมครับต้นนี้จะไม่เหลือชีวิตรอดมาให้เราได้เห็นเลย ดูรากครับ เน่าเปื่อยยุ่ยหมดเลยครับผม นี่ก็คือมาจาก การให้น้ำมากเกินไป แล้วก็ระบบ การระบายน้ำของวัสดุปลูกของเราไม่ดีนะครับ อุ้มน้ำมากเกินไป เพราะพวกนี้จะไม่ชอบน้ำที่ชื้นแฉะขังนะครับผมครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เราจะต้อง รีบมาช่วยเขาเพื่อให้อาการ ของเขา ดีขึ้นโดยเร็ว สวัสดีครับ วันนี้จากต้นคลิปก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าต้นอโลคาเซียสตริงเกรกับต้นซาบิน่าหรือว่าปลากระเบนกับม้าลายของเราก่อนที่เราจะนำมาปลูกสภาพย่ำแย่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะเวลาผ่านไปสองเดือนแล้ว มาดูนะครับว่าสองต้นนี้สภาพเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ และตอนนี้ต้นไม้สองต้นณปัจจุบัน นี่ก็คือต้นปลากระเบนของเรานะครับ และนี่ก็คือต้นซาบิน่าหรือว่าม้าลายนะครับ ปลากระเบน <laughs> ผิดหูผิดตาไปเยอะเลยใช่ไหมครับ โอ้โห ผมก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยนะครับว่าเวลาสองเดือนที่ผ่านไปจะสามารถทำให้ต้นของเขาจากที่แทบตาย ห้าสิบ ห้าสิบ ฟื้นฟูได้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ระยะเวลาสองเดือน ผมทำอย่างไรถึงให้สองต้นนี้มีสภาพที่กลับมาฟื้นฟูได้แบบนี้นะครับ อันดับแรกเลย ต้องเน้นที่วัสดุปลูกเลยนะครับ ช่วงแรกเลย วัสดุปลูกสำคัญมากเลย วัสดุปลูกห้ามทำให้แฉะ โดยเด็ดขาดนะครับ จะต้องชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ จะทำวิธีไหนก็ได้นะครับ ซึ่งของผมก็จะเน้นเป็นพวก ใบไม้ ซึ่งจะเป็น ผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับใบไม้นะครับ ใครอยากรู้ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปของผมได้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อวัสดุปลูกเราพร้อมแล้ว เมื่อเราปลูกลงไป อาทิตย์แรกเลยบอกว่าเป็นอาทิตย์ที่สำคัญมากเลย ผมจะไม่ทำอะไรกับต้นไม้นะครับ ไม่มีการรดน้ำ ไม่มีการให้ฮอร์โมน ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมจะดูว่าใบของพืชที่ผมปลูกลงไปนี้ มีอาการเหี่ยวเฉาลงไปหรือไม่ ถ้าหากว่ามีอาการเหี่ยวเฉาให้เราไปดูตรงระบบรากอีกครั้งหนึ่งว่า มี การเน่าเพิ่มหรือว่าไม่เน่าเพิ่มนะครับแต่ถ้าหากว่าระบบ ใบของเขาก็คือไม่เหี่ยวไม่อะไรลงไปก็คือโอเคปล่อยเขาไว้หลังจาก ที่ อาการทรงตัวหนึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการบำรุงของเขานะครับบำรุง ใบบำรุงต้นแล้วก็เร่งรากของเขานะครับซึ่งวิธีการก็ง่ายๆมากเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับอันดับแรกเลย นี่ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ หลังจากน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วผมก็จะใช้ ผงชูรส อ่าสองอย่างนี้มาผสมกับ น้ำเปล่านะครับผม เพียงแค่นี้นะครับเราก็ผสมเสร็จแล้วเราก็ลด ซึ่งปริมาณการลดอย่าลดทีเดียวเยอะนะครับ ให้ลดทีละน้อยๆค่อยๆลดไปนะครับแล้วก็สังเกตดูอาการไปได้สังเกตดูอาการไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าโอเคใบเขียว แล้วก็ใบไม่เหลืองต่อไปก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณในการลดนะครับผมจะลดวันเว้นวันซึ่งวิธีการนี้ผมบอกได้เลยว่าผมทำมาแล้ว มันได้ผลก็เลยต้องนำมาบอกต่อ ซึ่งวิธีการนี้ ทำแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าต้น ซาบีน่ากับต้นปลากระเบนของเรามีสภาพเป็นเช่นไรนะครับ ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม